โจหยินเอ้ย คนเดินตามตำรามีแต่โง่ทั้งนั้น เดี๋ยวเมื่อไหร่จะจะเป็นผู้นำทัพได้สักที
ท่านลองสังเกตครับ นะฮะเรามุมมองนะฮะ ท่านดูนะฮะท่านท่านดูศิลปะเชียงแสนเนี่ยท่านดูนะฮะ ไม่ค่อยปรากฏนะฮะเกจะออกศิลปะสุโขทัยหลวงพุธเยอะ กับศิลปะอู่ทองนะ แต่ว่าเกเขาจะเอาศิลปะผสมนะท่านท่านดูนะฮะท่านดูยันนะนะ เนี่ยท่านดูตรงหน้ากลางจอครับ นะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะเนี่ยเนี่ยเป็นลายมือสมเด็จโตนะท่านดูนะฮะ นะยันนะนะตรงนี้นะฮะท่านดูนะฮะกลางจอเลยนะฮะแล้วจะเป็นยานยันแผ่วๆเงี้ยท่าน นะท่านดูนะฮะเป็นยันนะท่านท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านเห็นยันไหมครับ นะปลายรอเรือนะท่านเห็นไหมฮะ ปลายรอเรือยันนี่เป็นร้อยๆยันนะฮะ นะเฉพาะยันบทพุทธคุณเนี่ย นะร้อยสิบสองยันแล้วนะเราศึกษายันกันก่อนนะท่านดูนะ นะครับนะเราเราเราศึกษากันนะครับ นะยันนะท่าน
เป็นผู้เข้าถึงธรรมแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะเอามาเถียงกันได้ เพราะมันไม่มีอะไรให้เถียงมันอยู่เหนือสมมุติ ไอ้ที่มันเถียงกันอยู่นั้นก็เพราะว่ามันติดสมมุติกันอยู่ ไอ้ที่สมมุติว่าข้าคือผู้รู้นั่นแหละสำคัญนัก รู้ธรรมไปหมดทุกอย่างทุกข้อ